สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเครื่องอัดฟางมือสองนะครับจาก ทางร้านลุงหงานะครับ วันนี้ นำเครื่องอัดฟางอินเตอร์ สี่สองห้า ดี นะครับมาจะส่งลูกค้า อำเภอประทายนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้านะครับที่มาซื้อเครื่องนะครับจากทางร้านเรานะครับ วันนี้ก็ได้ทำการทดสอบระบบนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นแก่ลูกค้านะครับ ใครที่สนใจนะครับเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ สามารถโทรสอบถามนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มีตั้งแต่ยี่ห้อ New Holland อินเตอร์ และ Massey นะครับ ก็ลองโทรสอบถามดูนะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ อย่าลืมเครื่องอัดฟางจากทางร้านลุงหงานะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะกมที่ สิบเก้า บ้านตะเครานะครับ มีสาขาเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับเจ้าอินเตอร์คันนี้นะครับ ก็ ลูกค้าสั่งสีส้มนะครับ เราก็จัดให้นะครับ เป็นสีส้มนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสีอื่นนะครับ ก็สามารถ บอกเราได้นะครับ ท่านสามารถเลือกสีเองได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ทางร้านนะครับ มีเครื่องหลายคันให้เลือกชมนะครับ ก็ เข้ามาชมที่ร้านเราได้เลยนะครับ ร้านนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ช่างทำงานทุกวัน ใครอยากศึกษานะครับ หาความรู้นะครับ เกี่ยวกับเครื่องอัดฟางนะครับ ก็สามารถ เข้ามาศึกษาได้เลยนะครับ ทางเรายินดีให้คำแนะนำนะครับ ขนาดนะครับของ อินเตอร์ สี่สองห้า ดี นะครับ ก็จะประมาณ สองเมตรห้าสิบ นะครับ ไม่กว้างมากเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ ใครที่ ละแวกพื้นที่นะครับ มีขนาดแคบนะครับ ก็แนะนำ อินเตอร์ สี่สองห้า ดี นะครับ ยังมีอีกคันนะครับ จากทางร้านนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ เมื่อรับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางร้านลุงหงานะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ